สวัสดีครับ นี่คือพอดแคสต์จาก workpoint today ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่ามีกระบวนการอะไรบ้างที่อยู่เบื้องหลังการรูดบัตรเครดิตจ่ายเงินของเรา มันคงเป็นระบบที่ซับซ้อนน่าดูแน่ๆเลยใช่ไหมครับ แล้วเคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าถ้าระบบรับจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบนั้นเกิดล่มหรือว่ามีปัญหาไม่น่าไว้ใจขึ้นมา มันจะเป็นยังไง ตอนนี้ไม่ต้องมาคิดกันแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้ว กับบริษัทชื่อ Wirecard ในเยอรมนี ที่ตอนนี้กำลังเข้าสู่ภาวะล้มละลาย CEO ถูกจับ ผลจากการที่พบว่ามีเงิน 1,900 ล้านยูโร หรือไม่ต่ำกว่า 66,000 ล้านบาทหายไป บอกก่อนนะครับว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้รายละเอียดเยอะหน่อย แต่อยากให้จับจุดที่ตัวละครของเรื่องที่หลักๆแล้ว จะมีอยู่ 4 ตัว ตัวละครตัวแรกแน่นอนนะครับว่าก็คือ Wirecard ซึ่งเป็นบริษัทต้นเรื่อง ตัวละครตัวที่ 2 ได้แก่บริษัทตรวจสอบบัญชี Ernst & Young ซึ่งเราจะเรียกกันว่า EY นะครับ ซึ่งก็คือบริษัทที่ตรวจสอบบัญชีให้กับบริษัท Wirecard ส่วนตัวละครที่ 3 คือหนังสือพิมพ์ Financial Times ซึ่งขุดคุยเรื่องราวของบริษัท Wirecard มาตั้งแต่แรก และตัวละครสุดท้ายครับ จะมาท้ายเรื่องหน่อย แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือ SoftBank บริษัทด้านการลงทุนรายใหญ่ของโลก สัญชาติญี่ปุ่น เรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้ครับ ผ่านการทำความเข้าใจตัวละครหลักของเรื่องก็คือบริษัท Wirecard ว่าบริษัท Wirecard ทำธุรกิจอะไร Wirecard นั้นเป็นบริษัทที่เป็นเหมือนตัวกลางในการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าสมมุติเรารูดบัตรเครดิตซื้อเสื้อผ้า1ตัว Wirecard ก็จะเป็นตัวกลางระหว่างเรา ธนาคารเจ้าของบัตร แล้วก็ร้านเสื้อผ้าดำเนินการส่งต่อเงินและยืนยันว่ามีการจ่ายเงินจริงๆ จุดเริ่มต้นของ Wirecard เริ่มเมื่อปี 2542 ครับ เรียกได้ว่าเติบโตในช่วงยุค .com ตอนนั้น Wirecard เริ่มเห็นช่องในการเข้าไปให้บริการรับจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างผู้ใช้งานที่เป็นคนทั่วไป กับลูกค้ากลุ่มธุรกิจที่เป็นสีเทานิดๆ เช่นธุรกิจการพนัน เว็บไซต์ผู้ใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นธุรกิจเหล่านี้ไม่มีระบบรับจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ไหนมารองรับ Wirecard ก็อาสาเป็นตัวกลางตรงจุดนี้เพื่อทำรายได้ให้ตัวเอง และ Wirecard ก็เติบโตขึ้นตามเทรนด์ของโลกที่ขยับเข้าสู่สังคมอิเล็กทรอนิกส์และโลกของอีคอมเมิร์ซครับ นั่นก็ทำให้ Wirecard มีพันธมิตรธุรกิจ ทั้ง Visa Mastercard ไปจนถึง Alipay WeChat Pay บรรดาผู้ให้บริการรับจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพันธมิตรกับ Wirecard ทั้งสิ้น โดยรายได้หลักๆของ Wirecard ก็จะมาจากค่าดำเนินการทำธุรกรรมและก็การขายข้อมูลวิเคราะห์ที่บริษัทมีอยู่ในมือครับ จุดรุ่งเรืองที่สุดของ Wirecard อยู่ที่ปี 2561 ตอนนั้นบริษัทมีรายได้ปีนั้นปีเดียวนะครับ อยู่ที่ 2,000 ล้านยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 68,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเมื่อ 5 ปีก่อนถึง 4 เท่าตัว แถมยังได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 30 บริษัทที่โดดเด่นที่สุดของเยอรมนี บริษัทนี้เติบโตแล้วก็มีมูลค่าสูงมากนะครับ มูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของ Wirecard ตอนนั้นพุ่งไปแตะที่ 190 ยูโร หรือราคาหุ้นสูงถึงกว่า 6,600 บาท เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีอะไรมาหยุดยั้งการเติบโตของ Wirecard ได้ คิดดูนะครับว่าเรากำลังพูดถึงยุคสมัยสังคมไร้เงินสด ซึ่งก็เข้าทางธุรกิจของ Wirecard พอดี ตามปกติแล้วการดำเนินการของบริษัททั่วๆไปเนี่ยก็จะมีการว่าจ้างผู้ตรวจสอบบัญชีมาช่วยตรวจสอบจัดการนะครับ เช่นเดียวกับ Wirecard ที่ใช้บริการบริษัทตรวจสอบบัญชี ชื่อ Ernst and Young หรือ EY ครับ ซึ่งภายใต้ธุรกิจที่กำลังไปได้สวย ก็เริ่มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของ Wirecard เกิดขึ้นมา แต่ไม่ได้มาจาก EY ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับ แต่กลับมาจากสื่อมวลชนที่ได้กลิ่นทำแม่งทำแม่งมาจากการเติบโตของ Wirecard มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเรามีตัวละคร 3 ตัวปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวแรกแน่นอนก็คือต้นเรื่องคือบริษัท Wirecard ตัวละครที่ 2 คือบริษัทตรวจสอบบัญชีที่ชื่อ EY และตัวละครที่ 3 คือสื่อมวลชน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามหากาพย์ Wirecard ที่ถูกเปิดโปงขึ้นมาได้ จะต้องยกเครดิตให้กับสื่อมวลชน ซึ่งก็คือหนังสือพิมพ์ Financial Times ตัวละครที่ 3 ของเราเนี่ยแหละครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่จับตาการดำเนินธุรกิจของ Wirecard อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องที่สุด โดย Financial Times เริ่มตีพิมพ์บทความที่จับพิรุธ Wirecard มาตั้งแต่ปี 2558 โดยการตั้งคำถามถึงความเคลื่อนไหวของเงินในบัญชีของ Wirecard Financial Times พบว่ามีความผิดปกติในบัญชีของ Wirecard เป็นเงิน 250 ล้านยูโร หรือกว่า 8,700 ล้านบาท ซึ่งเมื่อมีการเผยแพร่รายงานชิ้นนี้ Wirecard ก็ตอบโต้ Financial Times กลับ โดยการตั้งทนายและส่งหนังสือถึง Financial Times ขณะเดียวกันก็ว่าจ้างบริษัทประชาสัมพันธ์ เพื่อกู้ภาพลักษณ์ให้บริษัทตัวเอง ในปีต่อมาคือปี 2559 Wirecard ถูกกล่าวหาจากบรรดานักเล่นหุ้นเพื่อเก็งกำไรกลุ่มหนึ่งนะครับว่าฟอกเงิน แต่แทนที่ Wirecard จะถูกตรวจสอบ กลับกลายเป็นว่าผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ถูกเล่นงานซะเองครับ โดยหน่วยงานที่มีชื่อว่า BaFin ซึ่งเป็นองค์กรตรวจสอบเอกชน พุ่งเป้าไปที่บรรดานักเล่นหุ้นเก็งกำไรที่วิจารณ์ Wirecard และดูเหมือนว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับ Wirecard นอกจากจะถูกตรวจสอบ แล้วก็ถูกส่งหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ ยังมีข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าพวกที่เป็นปฏิปักษ์กับ Wirecard ตั้งแต่บรรดานักเก็งกำไรกองทุนผู้เชี่ยวชาญต่างๆ และที่ขาดไม่ได้คือหนังสือพิมพ์ Financial Times มักจะได้รับอีเมลประเภท Spear Phishing ซึ่งก็คืออีเมลปลอมที่ตั้งใจส่งมาหลอกให้มีการเปิดเผยข้อมูลครับ มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามีอีเมลประเภทนี้ส่งไปถึงคนที่อยู่คนละฝั่งกับ Wirecard เหมือนกันเป็นเวลาหลายปี ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นฝีมือของใคร ผมเล่าถึงตอนนี้อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2559 หรือเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนู่น ก็เริ่มมีคนสงสัยในตัวบริษัท Wirecard มากขึ้น สวนทางกับกิจการของ Wirecard ที่ตอนนั้นอยู่ในช่วงของการเติบโตอย่างก้าวกระโดด มีการขยายธุรกิจให้ครอบคลุมทั่วโลก ทั้งในอเมริกาเหนือและเอเชีย แต่ก็ตามมาด้วยเรื่องอื้อฉาวที่ขยายตัวตามกันไปครับ แถมเรื่องอื้อฉาวหลักๆ ยังเกิดในภูมิภาคอาเซียนแถวบ้านเราด้วย กรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นและเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของความอื้อฉาวของ Wirecard นะครับ คือกรณีที่สิงคโปร์เมื่อปี 2561 มีวงในจากสำนักงานของ Wirecard ที่สิงคโปร์เปิดเผยข้อมูลครับว่า Wirecard กำลังวางแผนใช้วิธี round tripping ก็คือการโยกเงินจากสิงคโปร์ไปลงทุนในอินเดีย ให้ดูเหมือนมีลักษณะการลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่ง Financial Times ซึ่งเกาะติดเรื่องอื้อฉาวของ Wirecard มาอย่างต่อเนื่องก็เกาะติดเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ จนทางการสิงคโปร์ที่ทราบข่าวก็เข้าไปตรวจค้นสำนักงานของ Wirecard ที่สิงคโปร์ กรณีนี้ทำให้ชื่อเสียงของ Wirecard เสียหายมากนะครับ ราคาหุ้นตก ซึ่งต่อมา Wirecard ก็ฟ้องเจ้าหน้าที่สิงคโปร์จากกรณีที่สิงคโปร์ตั้งข้อหาพนักงานของ Wirecard ว่ามีความผิดในกรณีดังกล่าว และนับจากตรงนี้นี่เองครับ ชะตากรรมของ Wirecard กำลังดิ่งลงไปเรื่อยๆ ในปี 2562 ซึ่งก็คือปีที่แล้ว Financial Times ขุดคุ้ยความผิดปกติของ Wirecard ออกมาไม่หยุด ลองฟังดูนะครับ ฟังแล้วจะรู้สึกว่าเหมือน Financial Times เนี่ยค่อยๆพบจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆทีละชิ้น แล้วต่อมันไปเรื่อยๆ จนสามารถขุดเจอเรื่องใหญ่ เช่น การตรวจสอบพบว่าธุรกิจส่วนใหญ่ของ Wirecard ซึ่งเป็นเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินนั้น Wirecard กลับไม่ได้ดำเนินการเองครับ แต่อาศัยบริษัทภายนอกเกินครึ่ง และเมื่อไปตรวจสอบบริษัทที่เป็นพันธมิตรของ Wirecard ในฟิลิปปินส์ก็พบว่าระบุที่อยู่ของบ้านกะลาสีเรือเกษียณอายุคนหนึ่ง เป็นที่อยู่ของบริษัท พอเจาะลงไปก็คือมีนักข่าวไปถามเจ้าของบ้าน ก็ยังงงอยู่เลยครับว่าที่อยู่บ้านของเขาเนี่ยไปประกอบกิจการรับจ่ายเงินระหว่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่ นอกจากนี้เมื่อสืบไปสืบมาก็ยังพบความไม่ชอบมาพากลอีกนะครับว่าบริษัทนอกที่รับงานให้ Wirecard ในสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์และดูไบทำกำไรให้บริษัทสูงที่สุด Financial Times พบข้อมูลในเวลาต่อมาว่าตัวเลขกำไรของบริษัท Wirecard ในสำนักงานที่ดับลินและดูไบสูงเกินจริง และมีข้อมูลลูกค้าบางส่วนที่บริษัทระบุไว้ แต่เมื่อตรวจสอบลึกลงไปกลับไม่มีอยู่จริง นี่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นอย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆที่ทำให้เริ่มเห็นภาพความอื้อฉาว ความไม่ชอบมาพากลภาพใหญ่ของ Wirecard แล้วก็ทำให้มีการตรวจสอบผลประกอบการของ Wirecard อย่างจริงจังนะครับ แต่ในระหว่างที่ Wirecard เนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตถึงอีเมลปริศนาที่ชอบส่งไปหลอกข้อมูลฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับ Wirecard นะครับ ตอนนี้ก็มีข้อสงสัยก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีก เพราะว่า Wirecard ถูกกล่าวหาว่ามีการจ้างอดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของลิเบีย เป็นสายลับติดตามบรรดาผู้ที่คอยวิจารณ์ Wirecard รวมถึงบรรดานักลงทุนต่างๆด้วย ทีนี้ย้อนจากเรื่องแปลกๆกลับมาที่การตรวจสอบบริษัท Wirecard กันต่อครับ หลังจากที่ใช้บริการของ EY เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีมาหลายปี แล้วก็แทบไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลย เมื่อเกิดข้อสงสัยหนักข้อขึ้น ก็ถูกกดดันไกลๆแล้วครับ ให้ต้องหาคนมาตรวจสอบบัญชีบริษัทเพิ่มเติม แล้วก็ได้เลือกบริษัท KPMG เข้ามาเป็นผู้ตรวจสอบพิเศษ การตรวจสอบของ KPMG เริ่มมีผลชัดเจนในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองครับ บริษัทตรวจสอบบัญชีออกมาประกาศสัญญาณแรกนะครับว่า ผลประกอบการต่างๆที่ Wirecard เคยบอกว่ากำไรเท่านั้นเท่านี้ ประสบความสำเร็จเท่านั้นเท่านี้ เป็นตัวเลขที่ไม่น่าเชื่อถือครับ เพราะว่าเมื่อตรวจสอบแล้ว ไม่สามารถตรวจสอบได้ จนกระทั่งมาพบกับเงินก้อนใหญ่จำนวน 1,900 ล้านยูโร หรือประมาณ 66,000 ล้านบาทที่หายไปในฟิลิปปินส์ซึ่งกลายเป็นชนวนเส้นสุดท้ายทำให้บริษัท Wirecard เนี่ยอยู่ในภาวะที่ยากลำบากทีเดียว เพราะว่าเงิน 66,000 ล้านบาทที่ถูกอ้างว่าหายไปในฟิลิปปินส์เนี่ย มีมูลค่าสูงมากสำหรับ Wirecard นะครับ 66,000 ล้านบาทมีมูลค่ามากแค่ไหน ก็มีค่าเท่ากับ 1 ใน 4 ของทรัพย์สินทั้งหมดที่บริษัท Wirecard มีทีเดียวครับ และจุดนี้นี่เองครับเป็นเหมือนจุดจบหรือว่าเป็นจุดตายของ Wirecard ครับ เป็นเหตุให้ CEO ของ Wirecard ต้องลาออกจากตำแหน่ง และถูกจับในเวลาต่อมา ส่วน Wirecard เองก็ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกนะครับว่าที่ผ่านมาผลประกอบการบริษัทที่กำไรสูง มีการเติบโตสูง อาจมีการตกแต่งบัญชีในช่วงหลายปี แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า ไอ้เงิน 66,000 ล้านบาทที่บอกว่าหายไปอ่ะ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรก ชะตากรรมของ Wirecard ตอนนี้ก็เลยกำลังร่วงลงสู่ปากเหวครับ ราคาหุ้นร่วงไป 85% ภายใน 3 วัน และบริษัทที่เคยใหญ่โตก็กำลังเดินไปสู่หนทางของการล้มละลาย และแน่นอนครับว่าเมื่อชะตากรรมของ Wirecard ไม่เหลือชิ้นดีแล้วคำถามก็ตกไปที่ EY ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีของ Wirecard ด้วยว่าที่ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีมาหลายปีเนี่ย ไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลยหรือ ย้อนความกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ เรามีตัวละครออกมาแล้ว 3 ตัว ก็คือแน่นอน Wirecard ซึ่งเป็นต้นเรื่องของความวุ่นวายทั้งหมด ตัวละครที่ 2 คือ EY ที่เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีให้ Wirecard แต่ก็ไม่พบความผิดปกติอะไรเลย และมีสื่อมวลชนอย่าง Financial Times ที่เป็นสื่อที่ติดตามความไม่ชอบมาพากลของ Wirecard ในชนิดที่เรียกว่ากัดไม่ปล่อย และแล้วก็ถึงเวลาปรากฏตัวของตัวละครที่ 4 ที่ผมบอกว่าจะมาในตอนท้าย แต่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือนักลงทุนจากแดนอาทิตย์อุทัยอย่าง SoftBank ที่เข้าไปลงทุนกับ Wirecard เมื่อปีที่แล้ว ทั้งที่ในตอนนั้นเนี่ย เริ่มมีกลิ่นตุถึงความไม่โปร่งใสของ Wirecard ออกมามากขึ้น แต่ SoftBank ดูเหมือนจะไม่สนใจครับ แล้วก็ประกาศทุ่มเงินที่สูงถึง 900 ล้านยูโร หรือกว่า 31,000 ล้านบาท ลงทุนกับ Wirecard ซึ่งนอกจากบทบาทนักลงทุนแล้ว SoftBank ยังให้สัญญาด้วยนะครับว่าจะช่วย Wirecard ขยายตลาดในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ด้วย ความหายนะที่เกิดกับ Wirecard ส่งผลกระทบโดยตรงกับ SoftBank ครับ คำถามแรกที่ทุกคนจะถามตรงกันนะครับ ก็คือเงินที่ SoftBank ลงทุนไปตั้ง 30,000 กว่าล้านบาทให้กับ Wirecard เนี่ยจะมีโอกาสได้คืนแค่ไหน ซึ่งเรื่องแบบนี้กับบริษัทยักษ์ใหญ่แบบนี้ พูดกันตรงไปตรงมาก็คือ คงหาทางเอาคืนมาได้ให้มากที่สุดอยู่แล้ว ส่วนจะได้เป็นเงิน จะได้เป็นหุ้น หรือว่าจะได้เป็นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ที่เสียหายกับ SoftBank แน่ๆ ก็คือความน่าเชื่อถือครับ ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่า SoftBank ไม่เคยมีบาดแผลไปลงทุนแล้วเจ๊งนะครับ มีเยอะแยะครับที่ SoftBank ลงทุนแล้วเจ๊ง แต่กรณีนี้แตกต่างออกไป เพราะกรณีของ Wirecard เป็นกรณีที่สื่อธุรกิจยักษ์ใหญ่อย่าง Financial Times พูดถึงตลอด Wirecard ไม่ได้มีประวัติสะอาดเอี่ยมมาตั้งแต่แรก แล้ว SoftBank ไม่รู้เรื่องไม่ระแคะระคายเรื่องพวกนี้เลยหรือ หรือถ้ารู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วบ้าง SoftBank ให้ความสำคัญหยิบมาชั่งน้ำหนักแค่ไหนก่อนที่จะทุ่มเงินลงทุนจำนวนมหาศาลขนาดนั้น มหากาพย์ SoftBank สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาตั้งคำถามครับ ว่าเรื่องนี้สะท้อนอะไรในโลกธุรกิจ มีหลายคนให้บทสรุปแล้วก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Wirecard ไม่ได้เป็นเรื่องของบริษัทบริษัทหนึ่ง แต่มันหมายถึงเรื่องของระบบการเงินในยุคใหม่ของโลก ที่มีช่องโหว่ นอกจากนี้เนี่ยกรณีของ Wirecard ยังจะทำให้บรรดาฟินเทคทั้งหลายที่กำลังเกิดพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยเติบโตยากขึ้น เชมุส โดโนฮัว รองประธานฝ่ายขายและพัฒนาธุรกิจของเมทาโกซึ่งเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีการเงินนะครับ อธิบายเหตุผลว่าทำไมฟินเทคใหม่ๆจะเติบโตยากขึ้น จากกรณีความล้มเหลวของ Wirecard โดยการพาเล่าย้อนไปถึงที่มาของ Wirecard เองนะครับ ถ้าจำกันได้ในตอนต้นเรื่อง เราเล่าให้ฟังนะครับว่า Wirecard เริ่มมาจากการบริการรับจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นทางเลือกให้กับบางบริการที่ไม่มีใครเข้าไปทำเช่นการพนันหรือเว็บไซต์ผู้ใหญ่ แล้วก็ค่อยๆเติบโตมาเป็นบริษัทระดับโลกที่มีความน่าเชื่อถือ จุดนี้เองครับโดโนฮัวชี้นะครับว่าจริงๆแล้ว Wirecard เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของบริษัทที่เริ่มต้นมาจากการเป็นทางเลือก ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ตลาดไม่มี แล้วก็ค่อยๆสร้างความเชื่อใจจนยิ่งใหญ่ ซึ่งที่ผ่านมามีหลายบริษัทโดยเฉพาะบรรดาสตาร์ทอัพต่างๆ ใช้แนวทางเหล่านี้ในการเจริญรอยตามครับแล้วก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าบรรดาลูกค้าคู่ค้าต่างๆหรือแม้แต่นักลงทุนเชื่อว่าบริษัทเล็กๆเหล่านี้จากสตาร์ทอัพเหล่านี้ สักวันหนึ่งจะยิ่งใหญ่แบบ Wirecard ในอนาคต แต่การพังทลายลงของ Wirecard ด้วยข้อหาที่ส่อทุจริตมหาศาลได้ทำให้ความไว้เนื้อเชื่อใจของบริษัทใหม่ๆเหล่านี้หายไปเลยครับ ต่อไปใครจะร่วมลงทุนกับบรรดาบริษัทเล็กๆที่อาจกำลังทำเรื่องเงินดิจิตอลทำเรื่องคริปโตเคอเรนซีหรือบริการการเงินทางเลือกที่ไม่มีใครในตลาดทำ ก็จะถูกนักลงทุนถูกคู่ค้าตั้งกำแพงสูงขึ้น ว่าตกลงบริษัทเหล่านี้มีความน่าเชื่อถือ น่าเป็นพันธมิตรน่าทุ่มเงินลงทุนให้มากน้อยแค่ไหน บรรดานักลงทุนต่างๆอาจมีการเรียกร้องระบบป้องกันการทุจริต ที่สูงเทียบเท่าบริษัทหรือสถาบันการเงินขนาดใหญ่ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของบริษัทเล็กๆไปโดยปริยาย นอกจากนี้กรณีของ Wirecard ยังสะท้อนถึงการตรวจสอบที่อ่อนแอด้วยนะครับ จำได้ใช่ไหมครับว่าปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้ Wirecard ยืดเยื้อเป็นกรณีอื้อฉาวมายาวนาน ส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของบริษัทตรวจสอบบัญชีที่แทบไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลย ซึ่งเรื่องนี้เจฟ ทรุตประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของบริษัท Securrency ซึ่งเป็นบริษัทด้านความปลอดภัยทางเทคโนโลยีการเงิน บอกนะครับว่ากรณีของ Wirecard สะท้อนถึงความล้มเหลวของบรรดาหน่วยงานตรวจสอบทั้งหลายที่เคยถูกยกย่องว่ามีคุณภาพและมีความน่าเชื่อถือ แต่กลับปล่อยให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาครั้งใหญ่ได้ และก็กลายเป็นว่าหน่วยงานที่เป็นเหมือนพระเอก ที่รื้อปัญหาทั้งหมดออกมา กลายเป็นสื่อมวลชนครับ ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับ Financial Times ที่ถ้าฟังกันมาตั้งแต่แรกก็จะเห็นเลยนะครับว่า การมีจมูกข่าว การสงสัยถึงความไม่ชอบมาพากล การเกาะติดอย่างใกล้ชิด การสอบสวนอย่างไม่ย่อท้อเป็นเวลาหลายปี ไม่หวั่นแม้จะถูกดำเนินคดีฟ้องร้อง ทำให้ได้มาซึ่งข่าวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนได้ใหญ่มากขนาดนี้ สุดท้ายมามองในแง่ดีบ้างครับ กรณีของ Wirecard อาจเป็นตัวเร่งให้เกิดความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินมากขึ้น และอาจกระตุ้นให้มีการศึกษาพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆในการโอนถ่ายข้อมูลทางการเงิน ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญ มันอาจถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องพูดถึงบล็อกเชน ซึ่งเป็นกลไกที่ตัดตัวกลางออกไปเพื่อลดความเสี่ยง หรืออาจจะต้องคิดถึงเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลให้มากขึ้นกว่านี้ครับ